เนี่ยเราจะได้ช่วยเหลือกันได้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เพื่อเป็นการกระชับเวลาก็จะมอบเวทีให้กับครูช้าง
เลยก็ได้ครับ วันนี้เราอยู่กัน ของผมเนี่ยก็จะถึงประมาณเที่ยง แต่ท่านผู้การมาก็อาจจะต้อง ดึงสไลด์หนึ่งครั้งครับ โอเค ทำเหมือนเดิมครับ
รู้ใจท่านกันตลอดเวลา ใจแรงนะครับ อย่ากระตุกไก อย่ากระตุกไกยิ้ม
เอา เอา
กับผม พันโทพิการ สวัสดิ์ครับ สป้องกันปราบปราม สถานีภูธร
ด้วยนะครับ จริงๆ นัดกันไว้บ่ายโมง แต่ว่าผมมีภารกิจอีกที่หนึ่ง แต่ว่ารับปากไว้แล้วต้องมานะครับ ว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ใช้ไหมนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสได้ใช้
ผม ดร. สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพันธ์นะฮะ ประธาน กตล. สภ.ปลายบางนะฮะ พร้อมด้วยคณะ กตล. ที่ยืนอยู่ ณ ตรงนี้ตลอดจนที่ปรึกษาของปลายบางนะฮะ วันนี้ทางคณะ กตล. และที่ปรึกษาได้จัดทำโครงการเสริมทักษะให้กับข้าราชการตำรวจ สภ.ปลายบางนะฮะ เป็นการฝึกยุทธวิธีตลอดจนการเรียนรู้การใช้อาวุธปืน เพื่อเวลาออกปฏิบัติหน้าที่ เพื่อจะได้เสริมทักษะให้ตัวเองมีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนหรืออาวุธประจำกายนะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านพลตำรวจตรีกิตติเนศ ธนนันทวีสินนะฮะ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการในครั้งนี้นะฮะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทั้งผู้กำกับนะฮะ ท่านผู้กำกับรักศักดิ์ เมฆจินดานะ ท่านผู้กำกับ สภ. ปลายบาง ตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกคน ตลอดจน กตล. ทุกท่านนะ ที่เราวันนี้แม้ว่าจะเป็นวันเสาร์วันหยุด แต่ทุกท่านก็มาโดยมากมายนะ เราก็มีด้าน กตล. ตลอดจนโรงพักห้าด้านนะมาฝึก ตลอดจนเจ้าหน้าที่กรมการปกครองของบางกรวยก็มาร่วมด้วยนะ มีการฝึกทักษะเวลาออกตรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ ก็วันนี้ก็ได้รับการฝึกฝน แล้วก็เรียนรู้การใช้อาวุธปืน ทางคณะ กตล. วันนี้ก็มีการแข่งขันนะฮะ ก็คุณสุรชัยนะฮะ หรือคุณอาโนก็ได้ที่หนึ่งตามคาดนะ ก็ส่วนท่านอื่นๆก็เข้าเป้ามั่งไม่เข้าเป้ามั่ง แต่ถือว่าเป็นการยิงครั้งแรกก็ส่วนใหญ่จะเข้าจุดดำ จุดขาวก็น้อยมากนะครับ ต้องขอขอบคุณคณะทุกคนนะ ต่อไปเราอาจจะมีโครงการดีๆ เพื่อเสริมสร้างให้ข้าราชการตำรวจ สภ. ปลายบาง อีกต่อไปเราพบกันกับการปั่นจักรยานนะครับ ตรวจเยี่ยม สถานที่ของใบบาง และเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงของพื้นที่ใบบาง โดยใช้จักรยานปั่นเพื่อตรวจ แล้วลงไปเยี่ยมเยียนประชาชนในนามคณะกตลต้องขอขอบคุณในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่เจ้าที่ตำรวจสภ.ปลายบางนะครับได้มาฝึกทบทวนหลักสูตรการใช้อาวุธปืนนะครับ ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทางท่านประธานกตตลและคณะกตตลของสภ.ปลายบางทุกท่านนะครับ ที่ได้มอบโอกาสดีๆนะครับ ให้กับเจ้าที่ตำรวจนะครับ โดยได้สนับสนุนงบประมาณในเรื่องของการจัดฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ก็จะเป็นในการฝึก เกี่ยวกับการใช้อาวุธปืนนะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ การเข้าที่กำบัง แล้วก็มีการสอนเกี่ยวกับการใช้สายรัดห้ามเลือดนะครับ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยของเรา สถานการณ์อาชญากรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงขึ้นนะครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการฝึกทบทวน แล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีดีมากๆเลยนะครับสำหรับที่เจ้าที่ตำรวจได้มีการฝึกซ้อมนะครับสำหรับสถานที่ที่ใช้ในการฝึกนะครับ ก็เป็นในส่วนของโรงเรียนในร้อยตำรวจนะครับ ซึ่งมีสถานที่ที่ทันสมัยนะครับและมีวิทยากรนะครับ โดยเป็นครูฝึกจากโรงเรียนในร้อยตำรวจนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทางท่านประธานและคณะกตตลอีกครั้งนะครับ ที่ท่านได้ซื้อชีวิตให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ได้มีการฝึกทบทวนนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับ